ของว่างแบบไทยๆคำเล็กๆน่ารักนะครับผมจะทำถุงทองปูกับซอสมะม่วงนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวไส้กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับไส้ถุงทองปูของผมนะครับก็จะมีรากผักชีกระเทียมและพริกไทย นำทั้งสามอย่างไปโขลกให้เข้ากันดี หลังจากนั้นก็ใส่ลงไปในเครื่องบดสับตามด้วยเนื้อกุ้งนะครับ แล้วก็เห็ดหอมแห้งที่แช่น้ำจนนุ่มแล้วแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนชา เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา และเพื่อทำให้ตัวไส้ถุงทองปูของเรามีรสชาติและกลิ่นหอมที่โดดเด่นขึ้นมานะครับแล้วถุงทองตัวนี้เนี่ยยังออกแบบให้รับประทานกับซอสมะม่วงผมจึงขอเลือกใส่เครื่องเทศนะฮะอย่างยี่หร่าลงไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับอย่าลืมนะฮะว่าเครื่องเทศเนี่ยเวลาที่เราใช้เสร็จควรจะเก็บไว้ในที่ที่แห้งและก็ไม่มีแสงเพื่อสีของเขาจะได้สวยอย่างที่ควรจะเป็นตลอดเวลาครับ ตักไส้ออกมานะครับแล้วก็ใส่เนื้อปูลงไป นวดแล้วก็คนให้เนื้อปูแตกกระจายทั่วดีครับ ไส้ของเราเรียบร้อยดีแล้วครับใช้พิมพ์วงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วนะครับกดลงบนตัวแผ่นแป้งปอเปี๊ยะครับ ตักไส้นะครับลงตรงที่บริเวณของกลางตัวแป้งครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยๆรวบแต่ละมุมเข้าหากันนะครับแล้วก็จับจีบให้สวยงามเอาขิ้งช่ายนะฮะมาพันรอบๆสักหนึ่งรอบก่อนก่อนที่เราจะผูกเป็นปมให้สวยงามครับ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำมันนะครับที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาครับนำถุงทองของเราลงไปทอดครับ ผมใช้ไฟไม่สูงมากนะครับเนื่องจากว่าตัวไส้ของเรายังดิบอยู่นะครับดังนั้นเราต้องใช้เวลาในการทอดเล็กน้อยเพื่อที่จะทำให้ไส้สุกดีครับ พอถุงทองของเราสีเหลืองเกือบจะทองแล้วนะครับ เราก็ตักขึ้นมาได้เลยครับ หลังจากตักขึ้นมาพักนะฮะไม่ต้องห่วงครับสีของเขาจะเข้มขึ้นอีกเล็กน้อยครับ นอกจากตัวถุงทองของเราที่มีความน่าสนใจของเนื้อปูแล้วก็กลิ่นหอมของยี่หร่าแล้วนะครับเรายังจะทำซอสมะม่วงง่ายๆด้วยครับใช้มะม่วงสุกนะครับ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นครับ หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวเล็กน้อยนะฮะตัดลงไปให้มีรสเปรี้ยวนิดๆเพราะมะม่วงบ้านเราค่อนข้างจะหวานครับแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ การที่เรากรองนะครับนอกจากทำให้ซอสเนียนขึ้นแล้วยังเป็นการไล่ฟองอากาศที่อยู่ในตัวซอสด้วยครับซอสมะม่วงของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาจัดจานสวยๆกันดีกว่าครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาที่เราจะรับประทานก็หยิบเจ้าตัวถุงทองปาดกับซอสมะม่วงแล้วก็ซอสพริกนะครับเข้าปากอร่อยครับกลมกล่อมคำเดียวจบและนี่ก็คืออีกหนึ่งคำรักรสชาติแบบไทยๆที่ผมนำมาฝากนะครับกับถุงทองปูน้ำซอสมะม่วงครับ